ครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งต้องคันนี้เลยครับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Plus คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถมือเดียว ออกห้างป้ายแดงขายอยู่ที่ล้านสี่มาที่กอริลล่าคาร์นะครับ ปรับราคาเหลือเพียง เก้าแสนนิดๆเท่านั้น มาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ ออปชันเขาก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นแบบ bi-beam projector นะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างตอนกลางวัน ในส่วนของด้านข้างนะครับล้อนะครับเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที นะเลขไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มาพร้อมกับ cruise control และ paddle shift นะ หน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นขนาด แปด นิ้วนะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เบาะคู่หน้านะครับ เป็นแบบปรับไฟฟ้าแบบหนังแบบนี้เลย ในส่วนของด้านท้ายนะครับ นี่เลยเซ็นเซอร์ถึง สี่ จุดเลยนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยนะ ด้านหลังก็คือดีไซน์มาแบบปลายของ Mitsubishi Pajero Sport เลยนะครับ คันนี้นะเบนซ์บอกเลยว่าผ่อนแค่ หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คันนี้ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ เงินเดือน สามหมื่น ก็สามารถซื้อคนเดียวได้แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำแต่ถ้าคุณผู้ชมรายได้ไม่ถึงสามารถเอาคนมากู้ร่วมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยานะครับ เอามาเพื่อรวมรายได้นะ และคันนี้นะครับลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลย เพราะว่าได้รับการตรวจโครงสร้างภายนอกภายใน โดยช่างผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเลยมากกว่า สามร้อยสี่สิบ จุด ใครสนใจคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะคุณคือคนสำคัญนะครับกอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณ สวัสดีครับ